มาทุกคนผมจะมาสอนวิธีการเรียกรถจากแอป Kok Kok Move นะที่เวียงจันทน์ประเทศลาวนะครับ ก็คือแอปสีส้มตัวนี้นะนี่กดเข้าไปเลยนะ Kok Kok Move ก่อนอื่นทุกคนก็คือต้องลงทะเบียนก่อนนะ วิธีการลงทะเบียนก็ไม่ยากนะ มันก็แค่แบบว่าส่งรหัสมาให้เราอะแล้วเราก็ OTP อะมาใส่แค่นั้นเองแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้ ซึ่งหน้าตาของแอปมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยอะมันไม่เหมือนกับแอปเรียกรถทั่วไปนะแอปเรียกรถทั่วไปเนี่ยมันอาจจะกำหนดราคาตายตัวมันเลย อย่างเช่น Grab หรืออะไรอย่างนี้ แต่สำหรับแอปนี้นะมันเป็นเหมือนแบบประมูลราคากันนะผมไม่รู้เรียกคำถูกหรือเปล่านะมันเหมือนว่ามีค่ากลางขึ้นมาให้อะแต่ถ้าเกิดเราอยากได้แบบรถเร็วๆอย่างเงี้ยหรือเราอยากได้แบบคนขับเยอะๆที่แบบเขาพร้อมจะสู้มาหาเราอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใส่ราคาสูงขึ้นกว่าราคาที่มาตรฐานที่เขากำหนดไว้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตอนนี้ผมอยู่แถวนี้ใช่ไหมผมก็ปักหมุดอันนี้ที่จะให้มารับอันนี้ต้องบอกก่อนน่าจะเป็นแค่ที่เวียงจันทน์ประเทศลาวนะอันเนี้ยที่ผมอยู่เดี๋ยวผมจะปักหมุดที่ผมอยู่ก่อนแต่มันอาจจะ แบบมันผมว่ามันลิงก์กับ map ของ Google Map แน่เลยเนี่ยอันเนี้ย แล้วมันไม่ได้เหมือนกับแอปอื่นๆอ่ะที่เราจะ search ได้อ่ะอันนี้เราอาจจะต้องรู้เรื่องแผนที่สักเล็กน้อยนะหรือไม่ก็ดูจากพวก Google Map ควบคู่กันไปเปิด2แอปควบคู่กันไปแล้วเราก็ปักหมุดเอานะแต่ผมดูมาเรียบร้อยแล้วแหละแล้วผมก็จะปักหมุดให้มารับผมแถวนี้เดี๋ยวก่อนต้องดูดีๆนะ เนี่ยเราก็พยายามต้องดูแอป Google Map ควบคู่ไปด้วยเนี่ยอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ Annie Backpacker แต่ใน แอปอันนี้มันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นเราก็ต้องดูแบบจำรูปตึกรูปอาคารนะ น่าจะอาคารนี้ เราก็ปักเอามันอาจจะลำบากนิดนึงตอนปักนะเนี่ยของผมก็น่าจะตรงนี้แหละ อ่ะกดปักไปกดค้นหาที่อยู่นะ มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็กดที่ค้นหาปลายทางเนี่ยพอเรากดค้นหาสมมุติเราจะค้นหาเนี่ยผมจะไป เนี่ยมันไม่ขึ้นเราพิมพ์ไปมันไม่ขึ้นเราต้องเลือกกดเลือกจากแผนที่นะแต่ผมจำได้แล้วแหละว่าผมดูใน Google Map มาแล้วว่าผมจะไปตรงไหนตรงนี้เห็นไหมประตูชัย แต่ของผมไปอีกผมอาจจะอยู่แถวไหนวะนี่ผมก็จะปักไปนี่เห็นไหมผมก็ดูแอป Google Map มาคร่าวๆแล้วไงว่ามันอยู่ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นแล้วก็ปักอ่ะประมาณนี้ก็ได้เราก็กดไปเลยนะค้นหาที่อยู่นี่มันก็ขึ้นมาแล้วตั้งเป็นจุดหมายปลายทางกดไป นี่เห็นไหมแล้วเราก็เรียกรถรถมันก็จะมีให้3แบบนะก็จะเป็นรถตุ๊กๆไฟฟ้าสวิตตี้นี่คือเหมือน ถ้าผมดูไม่ผิดนะผมเห็นอยู่ตามทางแต่ผมยังไม่เคยเรียกแต่ผมจะลองเรียกครั้งนี้ไอ้รถตุ๊กๆไฟฟ้ามันก็คือเหมือนรถตุ๊กๆทั่วไปอ่ะแต่เป็นไฟฟ้าไอ้สวิตตี้เนี่ยผมเดาเอามันจะเป็นเหมือนไดฮัตสุเล็กๆแต่มีแอร์นะอันเนี้ยซึ่งราคามันต่างกันไม่มากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกดเป็นสวิตตี้ลองกดเป็นรถตุ๊กๆไฟฟ้าให้ทุกคนดูก่อนปกติผมจะนั่งเป็นรถตุ๊กๆไฟฟ้านะนี่กดไปแล้วตรงนี้มันจะเขียนว่าป้อนค่าโดยสารเพื่อนๆจิ้มไปเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีค่าโดยสารที่แนะนำคือ 52,000 คือเราต้องพิมพ์ขั้นต่ำก็คือประมาณ 52,000 นั่นแหละ ที่มันคำนวณมาแต่ถ้าเราอยากได้รถเร็วๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆพิมพ์เกินจาก 52,000 ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราแบบ เฮ้ยเราลองพิมพ์ 52,000 ไปก่อนก็ได้อ่ะ52นี่ 52,000 ใช่ไหมพอเราพิมพ์ไป 52,000 เนี่ยแล้วเราก็กดสำเร็จแล้วเราก็กดกำลังมองหาคนขับรถแล้วเราก็กดไปเลยนะอันนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นแต่สำหรับผมอ่ะผมจะเอาไว้สวิตตี้นะนี่อันนี้แล้วเราก็กดป้อน เห็นไหมมันต่างกันนิดเดียวเองนะเมื่อกี้ 52,000 อันนี้ 59,000 ผมจะเอาอันนี้แหละแล้วก็อีกอันนึงก็คือรถยนต์ก็คือเป็นรถยนต์แท็กซี่ปกตินะแต่ผมจะเอาสวิตตี้นะครั้งนี้ผมอยากลองดูว่าเขาจะมีรถเยอะไหมกดป้อนค่าโดยสารไปอันนี้มันขึ้นที่แนะนำก็คือ 59,000 ผมก็จะใส่ไป 59,000 พอจริงๆมันพิมพ์เกินกว่านี้ได้แหละจะ 60,000 70,000 80,000 100,000เพื่อนๆก็พิมพ์ได้หมดอยู่ที่ว่าเราก็ต้องจ่ายแพงขึ้นอ่ะแต่รถมันก็จะมาเร็วขึ้นเพราะว่ามันเยอะกว่าปกติแต่ผมจะใส่เป็นค่าแนะนำเรากดสำเร็จแล้วเรากดกำลังมองหา นี่มันก็จะคำนวณอย่างนี้นี่เห็นไหมมันเขียนว่า driver 8 คนกำลังมองอยู่ถ้าเกิดเราคิดว่ามากไปเรากดลบพันได้หรือบวกพันได้เนี่ยเห็นไหม อันนี้เข้ามาแล้วเรากดเลยยอมรับนี่ บางทีมันจะขึ้นหลายคนเลยนะเราต้องกดยอมรับนะนี่แล้วบางทีทุกคนต้องดูดีๆนะบางทีเขาเสนอ ราคาเกินกว่าที่เราตั้งไปก็ได้นะสมมุติเราใส่ไป 59,000 เนี่ยแต่เขาจะใส่มาสัก 75,000 เขาคิดว่า 75,000 เหมาะสมสำหรับเขาเขาก็จะใส่มา 75,000 ใส่มา 80,000 85,000 อย่างนี้ก็ได้ทุกคนต้องดูก่อนแล้วทุกคนก็ต้องยอมรับเอาเองว่าเรายอมรับไหมที่เขาใส่ราคามาเพิ่มแต่คนนี้ไม่ได้ใส่เพิ่มเขาก็ใส่พอดีกับที่ผมกด 59,000 อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเราก็แค่รอนะเราก็แค่รอรถเขาก็อยู่ตรงนี้นะนี่รถเขาอันนี้รถเขาอันนี้จุดที่ผมอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมารับผมนี่เห็นไหมคือเราจ่ายเป็นเงินสดได้นะทุกคนแต่สแกนได้หรือเปล่าผมยังไม่ได้ลองไงเดี๋ยวผมลองให้แต่ไอ้สแกน QR code ที่ลาวปกติมันสแกนได้นะแอปธนาคารไทยนะผมเพิ่งรู้นะแต่เดี๋ยวผมลองดูว่ารถก๊อกก๊อกอันเนี้ยเขามีให้เราสแกนหรือเปล่าถ้าเกิดเขามี QR code อ่ะเราก็สแกนได้นะแอปธนาคารไทยเลยนะไม่ต้องธนาคารลาวเลยธนาคารไทยแล้ว rate ดีนะ rate ไม่ได้แย่มากมายเลย rate ทางการอาจจะ670อะไรเงี้ยแต่ rate ที่ผมคิดมาก็อาจจะ650 660อะไรเงี้ยซึ่งพอมาคิดจากค่ารถแล้วมันต่างแค่แบบหลักไม่กี่บาทเองนะเราไม่ต้องไปคิดเยอะนะตรงนี้ rate มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวรอรถมาแล้วเดี๋ยวผมอาจจะถ่ายให้ดูไหมเดี๋ยวดูก่อนนะวิธีการเรียกมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนเราก็รอเราดูทะเบียนที่มันขึ้นนะแล้วเราก็นั่งรถไปแค่นั้นแหละ นี่นะรถคันนี้ฟืบ <laughs> รถไดฮัตสุเป็นรถไฟฟ้านะนี่ทุกคนนี่ดูดิน่ารักมาก Kok Kok Move เขาก็จะไม่มีที่นั่งตรงนี้นะก็เอาเป็นแบบ กว้างๆอย่างนี้เลยนี่ เท่ว่ะ